รีวิว Camry ให้เลยนะครับ วันนี้ผมจัด สอง รุ่นสีดำนะ คันนี้คือ สองจุดห้า ตัว G รู้ได้ไงนี่พี่ดูล้อแม็ก สองจุดห้า ตัว G ล้อแม็กเป็นแบบนี้ครับ สองจุดห้า ตัว G ล้อแม็กเป็นแบบนี้นะครับ ขอบ สิบแปด ขอบ สิบแปด สวยๆนะ ภายนงภายในมีซันรูฟเหมือนกันนะครับ สองจุดห้า G หายากมากเลยนะ แล้วเราก็ทำราคาโปรโมชั่นให้นะครับ หลังคาซันรูฟเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเราทำราคาโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับ สองจุดห้า ตัว G ก็คือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดห้าเก้า คันที่แล้วผมขายไป เก้าแสน กว่าเลยนะ แล้ววันนี้ได้สีดำด้วยนะครับ เลขไมล์แสนสี่นะครับ แปดห้าเก้า นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นพรีเมียม รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับ เป็นไฮบริดพรีเมียม คันนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกัน เดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับ คันนี้ก็เสนอขายในราคา แปดเก้าเก้า ครับ ไฮบริดพรีเมียม แต่คันนี้ไม่ใช่พรีเมียมธรรมดานะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ไฮบริดพรีเมียมครับ ดูเลยนะ สวยๆนะครับไฮบริดพรีเมียมนะครับ ดูเป็นไง เซ็นเซอร์ สี่ จุด ปลายท่อออกซ้าย สองจุด ห้า G ก็สวยไม่เบาครับ คันนี้พรีเมียมแบบได้เบาะของตัว Luxury เบาะของตัว Luxury เป็นไงสวยไหมครับ สีเบจหลังคาขาว มีซันรูฟนะครับ มีที่ control ด้านหลังนะครับ มีให้ครบนะ มีให้ครบเลยคันนี้นะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ ดูเป็นไง สวยปิ๊ง เนียนกริปนะครับ แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะครับ Toyota Camry โฉมไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมบอกเลยว่าทั้งสองคันเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ใครกำลังมองหา Toyota Camry โฉมนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ผมจัดแพ็คคู่สีดำให้เลยนะครับช่วงนี้เหมือนราหูมาอีกแล้วนะครับแต่เปล่าเลยนะไอ้สองคันนี้นะครับ มันเป็นรถที่ต้องบอกว่าจัดโปรโมชั่นให้ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นรุ่นที่หายากพอสมควรนะครับนะวันนี้เรามี All New Toyota Camry นะครับ สีดำทั้งสองคันนะครับ ตัวรถเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ทั้งคู่นะครับนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เดี๋ยวมันมีคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะครับ รถเราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ คันซ้ายมือนะครับ จะเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ คันซ้ายมือนะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นราคาโปรโมชั่นเป็นพรีเมียมที่เบาะภายในเป็นสีเบจนะครับนะย้ำเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ แล้วก็อีกคันนึงนะครับ คันนี้ rare item มากๆ เพราะว่าหายากสุดๆเลยนะครับเป็น Toyota Camry สองจุดห้า รุ่น G นะครับเป็น สองจุดห้า รุ่น G สีดำนะครับ สองจุดห้า ตัว G นะ ไม่ใช่ สองจุดห้า Hybrid นะครับ เป็นเบนซินล้วนนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า สองจุด ห้า G เนี่ย ล้อมงล้อแม็กเขาเป็นขอบ สิบแปด หมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด อยู่เลยนะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด แล้วนะครับ สีดำสวยๆนะครับรถเดิมๆนะเป็นรถป้ายแดงมือเดียวหมดเลยนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นทั้งสองคันนะครับ คันนี้ราคา แปดแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนั้น แปดเก้าเก้า นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทั้งสองคันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวพรีเมียมก่อนละกันนะตัวพรีเมียมนะครับคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับกันชนหน้านะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะครับมีโลโก้ที่เป็น ทรี ดี นะครับนะแล้วก็ระบบส่องสว่างตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นั่นเอง นะครับแล้วโคมด้านในเนี่ยจะเป็นเลนสีไฮบริดนะครับมันจะออกมีสีฟ้าๆนิดนึง นะครับแบบนี้นะต้องแยกดีๆนะตัวไฮบริดกับตัวเบนซินไม่เหมือนกันนะครับตัวไฟหน้าเนาะครับแล้วก็ตัวกระจังที่มีตัว Adaptive นะมีเรดาร์ฝังเข้ามาข้างในก็ จะเป็นนูนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับตอนนี้ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Turanza นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นะแล้วก็โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับนะกุญแจเป็น keyless สองดอกนะครับรถสีดำเดิมๆทั้งสองคันนะครับไม่มีเก็บงานเลยนะครับ รถซื้อเข้ามาต้องบอกว่าเป็น standard เดิมโรงงานหมดเลยนะครับเนี่ยสีดำสวยๆนะครับทั้งสองคันนะครับคันนี้ราคา แปดเก้าเก้า นะครับสำหรับตัวไฮบริดใครสนใจนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก่อนนะครับ ด้านท้ายนะครับไฮบริด นะโลโก้อยู่ครบแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สี่จุดนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับปลายท่อออกซ้ายนะครับสำหรับตัวไฮบริดนะแล้วก็ไฟทับทิมสองฝั่ง นะครับคาดหลังก็เป็นโครเมียมนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ฝาท้ายเนี่ยจะมีค้ำโช้คให้เวลาเปิดขึ้นนะครับมันจะหนืดเห็นปะมันจะหนืดอย่างนี้นะครับมันจะฝามันจะไม่ดีดไปข้างหน้า นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมๆอยู่แล้วนะคันนี้ไฮไลท์คือตัวเบาะด้านในนั่นเองนะครับแล้วก็หัวนงหัวน็อตนะครับเนี่ยฝาท้ายไม่มีแกะ นะครับสองจุดเลยนะครับไม่มีแกะนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับบ่งบอกความเดิมนะครับบ่งบอกความเดิมนะครับกระจกนะครับเดิมหมดเลยบานลงบานหลังนะครับรถสวยๆเดิมๆสีดำ นะภายในของตัวพรีเมียมคันนี้นะครับ มันเป็น signature เลยจริงๆตัวพรีเมียมเรามีหลายคันอยู่นะสีขาวนะครับแต่ว่าคันนี้ได้ภายในเป็นสีเบจ นะครับคันนี้ได้ภายในเป็นสีเบจนะครับตัวพรีเมียมคันนี้จริงๆเบาะสีเบจสีนี้มันอยู่ในตัวพรีเมียม luxury นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาไปทำตอนออกป้ายแดงมาเลยหรือเปล่าอาจจะขอทาง Toyota K Motor ว่าให้ทำเบาะเป็นสีนี้มาเลยนะครับจริงๆเบาะมันจะเป็นสีเบจ อ่าเบาะมันจะเป็นสีดำนะถ้าเบาะเป็นสีนี้คือตัว อ่า ไอตัวพรีเมียม ตัวพรีเมียมที่เป็น luxury นั่นเองนะครับแล้วหัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับนะตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด สิบ จุดนะครับแล้วก็ลำโพง เก้า จุดนะครับตัวพรีเมียมแน่นอนมันต้องมีที่ control ตรงตรงเท้าแขนใช่ไหมครับเอาไว้ปรับพวก ปรับเบาะปรับแอร์ปรับวิทยุนะครับปรับม่านหลังนะครับตรงเฉดตรงนี้นะครับ นะครบๆนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะมีแอร์หลังมี ยู เอส บี สองจุดนะครับมี หลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดสีเนี่ยเดิมไม่ใช่ชุดสีดิโครงสร้างสี นะครับดูนะครับเนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมครบหมดนี่เห็นไหมครับ นะสวยๆนะครับคันนี้ราคา แปดเก้าเก้า เป็นราคาโปรโมชั่นให้เลยนะครับสำหรับใครต้องการตัว Camry Hybrid Premium นะครับ สีดำภายในเบจนะคันนี้ตอบโจทย์รถเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ภายในเป็นสีเบจเบาะเดิมหมดนะครับไม่มีหุ้มนะไม่มีบิวเลยรถสวยๆนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะรถเดือน November นะเดือน November ปี สิบเก้าจดยี่สิบสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่านั่งดูแล้วภูมิฐานมากๆเลยนะใหญ่สะอาดขาวนะครับหมดเลย นะครับแล้วคอนโซลนะครับด้านหน้าก็เป็นสีเบจเหมือนกันเห็นไหมมันอารมณ์เหมือนพวกรถยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อ่ารถที่เป็นแบรนด์นอกนะครับเหมือนพวกแบบอะไรอะแมคคาเรนรถแบบ สีประมาณแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายเหมือนลายไม้แต่ว่าจะเป็นสีโทนอ่อนนะครับให้อารมณ์พอมันอยู่กับสีเบจเนี่ยอารมณ์มันเปลี่ยนเลยนะไฟ ambient light มีให้เหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับแน่นอนจอวิทยุ นะเป็น เจ บี แอล เป็น เจ บี แอล แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นสามโซน นะครับ นะแล้วก็มี Wireless Charge นะครับ นะ Power Outlet ยู เอส บี มีให้หมด แล้วก็ มีโหมดการขับขี่มาให้นะครับ ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ Eco Mode Normal Mode โหมด Sport แล้วก็โหมด อี วี นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ แล้วก็มีลมที่เบาะ นะครับ ลมที่เบาะคู่หน้านะสามารถปรับได้เปิดได้เป่าได้ นะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงออโต้มาให้แล้ว นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ เราก็เลยจัดเป็นราคาโปรโมชั่นให้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับตัวพรีเมียมนะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ แปดเก้าเก้า เดี๋ยวดูตัวเบาะที่ผมบอก ไม่ยับ ไม่ช้ำเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นตัว Full Multi Function นะครับ มีล็อกความเร็ว Cruise Control นะครับ แจ้งเตือนกันชนด้านหน้า มี Lane Keep นะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ตรงนี้ นะครับ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดห้าสอง นะครับ ปุ่ม Push Start มีให้นะครับ เปิดฝาถัง เปิดฝาท้ายนะครับ Traction Control ระบบไฟสูงออโต้นะครับ เกียร์ Paddle Shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แค่นี้ครบเลยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้คือ Hybrid Premium นะครับ ที่ได้ตัวเบาะเป็นสีตัว Luxury นั่นเอง นะครับ แปดเก้าเก้า ครับ รถเลขไมล์แสนแปดนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ คันนี้คือ Hybrid Premium นะครับ สีดำ ตอนนี้สีดำรู้สึกจะเข้ามามีคันเดียวนะที่เป็นพรีเมียมนะครับ คันที่เหลือผมขายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คันถัดมานะครับ สองจุดห้า รุ่น G สองจุดห้า รุ่น G นะครับ คันนี้ก็จะได้ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่มีแถบโครเมียมหรือว่าแถบสีเทาอะไรเลย มันจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าโคมไฟด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็น daytime running light เส้นเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนข้างในนะครับ จะไม่มี แอล อี ดี นะครับ นะแล้วก็โคมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวๆใสๆนะครับไม่ได้มีแบบเป็นเลนสีฟ้าเหมือนตัวไฮบริดนะดูดีๆนะเนี่ยผมถ่ายให้ดูสองหลอดพร้อมกันเห็นปะ มันไม่เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้ได้ล้อขอบสิบแปด นะครับ สองจุดห้า ตัว G เนี่ยถือว่าเป็นรถทรงดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับขนาดล้อนะมีความกว้างเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับนะล้อเนี่ยความกว้างคือกว้างหน้ายางเนี่ยกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ขอบยางเนี่ย slim ขึ้น นะครับขับและสปอร์ตดูหรูแล้วก็ด้วยลายตัวแม็กที่เป็นล้อ forged ตัวนี้เป็นล้อ forged นะล้อ forged คือล้อด้านหลังเนี่ยมันจะกลวงนะครับมันจะไม่ได้เป็นก้านแข็งๆขึ้นไปเต็มก้าน นะมันจะกลวงเข้าไปมันให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบา นะครับเบรกกระชับคือแบบขับดีเลยอ่ะไม่กินน้ำมันด้วยนะครับดิสเบรกก็ได้เป็นสี่ล้อ นะครับดิสเบรกได้เป็นสี่ล้อนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีให้เหมือนกันนะครับมี blind spot นะครับมีไฟเลี้ยวให้หมดเลย นะครับหลังคาสลูปมีเหมือนกันนะ สองจุดห้า ตัว G ก็มีนะครับได้ดิสสี่ล้อนะครับคือจริงๆเดี๋ยวขอขยับภาพนิดนึงคือจริงๆตัวล้อแม็กเนี่ย ดีไซน์เขาดูดีๆเหมือนพวกเบนซ์ บี เอ็ม เลยนะ เหมือนเบนซ์ บี เอ็ม เลยนะเหมือนพวก บี บี เอส เหมือนพวกอะไรแบบนี้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเดิมนะครับแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะคาดหลังนะพอเป็นเครื่องยนต์เบนซินคาดหลังจะเป็นสีดำ คาดหลังจะเป็นสีดำนะครับโลโก้ สองจุดห้า ตัว G อยู่ครบนะครับเซนเซอร์นะครับสี่จุดด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะได้ปลายท่อคู่นะครับสำหรับตัว สองจุดห้า ตัว G นะครับปลายท่อออกซ้ายขวาเลย นะครับมันเป็นซีดานสปอร์ตนะครับที่น่าใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็รองรับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ยี่สิบ นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้า ตัวนี้จริงๆเป็นที่นิยมมากๆนะครับเพราะว่า หลายๆท่านเขาจะเอาไปแบบไปติดแก๊สวิ่งงวิ่งงานอะไรกันแต่ถ้าใครจะใช้แบบในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้า ที่เขาไปติดแก๊สเพราะว่ามันถูก นะครับระบบมันไม่ซับซ้อนเหมือนเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับมันไม่ได้เป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส แบบนั้นนะครับอันนี้มันเป็นหัวฉีดปกติ นะแค่ ซี ซี เครื่องยนต์คือ สองพันห้าร้อย ซี ซี แค่นั้นเอง นะภายในเป็นโทนสีดำนะครับภายในเป็นโทนสีดำแล้วก็ สีตัวรถเนี่ยก็เดิมเหมือนเดิมนะครับการันตีนะครับเนี่ยโครงสร้างตัวรถนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมด นะครับคันนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา แปดห้าเก้า นะครับหัวมงหัวหมอนก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่ได้เป็นมิกกี้เมาส์นะครับม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีให้หมดมีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับ ใครต้องการรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับติดต่อได้เลยเนาะศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะเบอร์เดียวเบอร์เดิมเหมือนเดิมนะครับนะคันไหนอยู่ก็บอกอยู่คันไหนติดจองก็บอกติดจองนะครับไม่กักไม่จองซ้อนไม่อยากมีปัญหานะครับนะคันนี้ก็เป็นปี สิบเก้าจดยี่สิบ เหมือนกันนะครับรถเดือน November เดือน November นะครับปี สิบเก้า นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรถทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับในตัวนี้เป็นซันรูฟนะครับมีเหมือนกันเลยซันรูฟนะครับที่ต่างเข้ามานะครับก็คือตัวคอนโซล นะครับ มันจะเป็นสีลายไม้แบบเข้มๆนะเข้มๆแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นสีดำนะครับมันก็เลยทำให้ดูแบบ match กันได้นะครับ แล้วก็ไฟ ambient light ใต้นี้นะครับ มีให้เหมือนเดิมนะเป็นตัวสีฟ้าตัวนั้นนะครับแต่วิทยุหน้าจอเนี่ยจะได้เป็นตัว standard นะครับ เหมือนตัว สองจุดศูนย์ เหมือนตัว สองจุดห้า Navi ปกตินะแอร์ก็จะเป็นระบบแก้ตัว Dual Zone นะครับ ก็จะแยกซ้ายขวาไม่ได้มี สาม โซนนะครับ แต่ได้โหมดการขับขี่เข้ามานะครับ สาม โหมดด้วยกัน Eco Mode Normal Mode โหมด Sport นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ คันนี้นะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี Cruise Control ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ นะต้องบอกว่าถ้าเรื่องการใช้งานเนี่ยผมมองว่า โอเคแล้วนะ ไม่ต้องออปชั่นหวือหวาขนาดนั้นนะครับ มันเป็น สองจุดห้า ตัว G คือรถมันเป็นดีไซน์สปอร์ต มันเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยทั้ง สอง คันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนทออโต้ครับ